ได้เลยคำเดียวว่าสวยโคตรโคตรเลย นี่คันนี้ก็มีล้อแม็กมาให้นะครับเป็นขอบ15นะ นี่ได้ท่อแบบเล้าๆด้วยลักษณะแต่ว่าอันเนี้ยหนังแท้ด้วย สวัสดีครับวันนี้มาพบกับรถเข้าใหม่นะครับของทางเต็นท์ Prostar Auto Car 88นะครับ นี่เลย เป็น Mazda2 นะครับ 1.5 Max ทรงซีดานนะครับคันนี้ บอกได้เลยคำเดียวว่าสวยโคตรโคตรเลย นี่คันนี้ก็เป็นสีแดงแก้วนะครับ นี่ แต่งมาให้แล้วนะ คันนี้ลูกค้าเนี่ยนำรถคันนี้มา turn นะครับ ของทางเต็นท์ไปนะก็ บอกราคาเนี่ยว้าวเลยทีเดียว เหมาะมากเลยนะครับกับวัยรุ่นนะพนักงานบริษัทนักศึกษานะครับ คันนี้ก็ผ่อนเบามาก นี่โอเคเดี๋ยวเราไปดูรถรอบคันนิดนึงหน่อยนิดนึงดีกว่า คันนี้ก็มีล้อแม็กมาให้นะครับเป็นขอบ15นะ โอเคแต่งมาให้เสร็จเรียบร้อย หลังคาเนี่ยแรปมาด้วยนะครับ ลูกค้าเนี่ยได้ไปก็ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ เบาะข้างในเป็นเบาะแต่งด้วยนะครับได้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะ ถ้าเป็นรุ่นท็อปนะครับพวงมาลัยเขาจะเป็น multifunction นะตัวนี้ โอเค เราดูกันเรื่อยๆภายในก็สวยเนี้ยบครับ เอาใบราคาเก็บก่อน เบาะหนังใหม่นะครับพรมใหม่ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ สีสวยสดใสค่อนข้างเต็มเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาดูท้ายรถหน่อยดีกว่า ท้ายรถก็สวยเนียบแบบนี้เลยนะครับ มีถาดท้ายมาให้ นี่ได้ท่อแบบเล้าๆด้วย กับทะเบียน3ขอไข่หอหีบ4874นะครับ ไฟท้ายนะครับค่อนข้างสวย ใสเลยคันนี้ ถ้าบอกคะแนนก็ให้9เต็ม10เลยดีกว่าคันนี้ โอเคกระจกโลโก้มาด้าทุกบานนะครับเหมือนกันนะ คันนี้การันตีได้เลยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ แอร์เย็นจัดเลยคันนี้ เบาะขอโทษทีนะครับเบาะไฟฟ้าได้เป็นตัวนู้นนะตัวนี้ไม่ใช่เบาะไฟฟ้านะ แต่เป็นทรง เหมือนทรงนำเข้าอ่ะเหมือนเบาะนำเข้าอ่ะลักษณะแต่ว่าอันเนี้ยหนังแท้ด้วย คอนโซลก็สวยเนี้ยบแบบนี้เลยนะครับ คันนี้ก็จะมีจอกลางให้นะครับ เวลาถอยรถเนี่ยก็จะ มองข้างหลังได้ด้วยนะ พวงมาลัยนะครับ ไมล์คันนี้อยู่ 162,000 นะครับผม โอเค เดี๋ยวไปดูข้างหน้าเลยดีกว่า ข้างหน้าหน่อย โอเค ดูโครงสร้างนะครับ สำหรับเจ้า Mazda 2 ปี 2012 รุ่นท็อปคันนี้นะครับ ไฟหน้าเนี่ยเป็นโคมโปรเจคเตอร์นะครับ นี่มีลูกแก้ววงแหวนด้วย ขับกลางคืนก็หายห่วงครับ ไฟสวย สีสวย คันนี้ firm ค่อนข้าง firm นะครับ ช่วงล่างมอกนะ นี่ เนียบเนียบแบบนี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์หน่อยดีกว่า โอเค นะครับ เครื่องยนต์ทำงานปกตินะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะ น้ำมันเครื่องถ่ายแล้วเนาะโอเค น้ำมันเครื่องก็ถ่ายให้แล้วนะครับ เปลี่ยนกรองแอร์กรองอากาศกรองน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยแล้ว ลูกค้าได้ไปก็ นำไปใช้ต่อได้เลย โอเค ปิดเครื่องเลยครับ โอเคสำหรับ Mazda 2 คันนี้นะครับ 1.5 รุ่น Max ตัวท็อปปี 2012 นะครับ เปิดราคาที่ 199,000 นะครับผม นี่ เงินเดือน14,000 15,000ก็ซื้อได้นะครับ ถ้าฟรีดาวน์ก็ผ่อนประมาณ 3,000 ปลายถึง 4,000 ต้นนะคันนี้ ได้รถ หล่อๆแบบนี้ไปเลย โอเคสำหรับลูกค้านะครับที่สนใจนะครับ มาดูรถได้ที่ตลาดรถยนต์นานาคาเซ็นเตอร์ล็อก F8 F9 นะ บางบัวทองนนทบุรีครับ หรือติดต่อที่เบอร์ 0802093130 นะครับ ก็การันตีครับ รถเต็นท์นี้สวยทุกคันเลยนะครับ นี่เลย Prostar Auto Car88 บางบัวทองนนทบุรีครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ